สูตรนี้ test แล้ว test อีกให้เพื่อนๆเอาไปใช้กันเด้งไม่ไหวแล้วจ้า
กราบสวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับเจ๊น้ำนะคะ เจ๊น้ำมากับสูตรรูด19 ประตูนะคะ สูตรนี้กำลังเดินดีเลยนะคะ กลางปังๆนะคะ เจาะนะคะ แม่นมากนะคะ หรือใครนะคะอยากเข้ากลุ่ม VIP นะคะ ก็สามารถเข้าฟรีได้เลยนะคะ กลุ่ม VIP นะคะจะวางเลขให้ตั้งแต่เช้ายันดึกนะคะ ตั้งแต่รอบเช้านะคะ ถึงรอบสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ มีทุกสูตรนะคะวินนะคะ ดูสิจะเป็นวินรูด19 ประตูนะคะ หรือว่าปัก10นะคะ มีหมดนะคะ เพื่อนๆอยากได้แบบไหน จัดมาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมาสอนสูตรเนาะ สูตรง่ายๆนะคะก็คือยึดหลักนะคะ ปักหน่วยบนนะคะ นับไป2ตัวนะคะ1 2นะคะ เราจะนำไปรูด19 ประตูทั้งบนทั้งล่างนะคะ เห็นไหมเข้าไหม เข้าทั้งบนข้างล่างเด้งๆรัวๆกันไปเลย ใส่ไปเลยว่าเด้งๆนะจ๊ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ได้ค้นหาจ้ะนี่จ้ะ เด้งๆ โอเคสวยงามนะคะในรอบถัดไปนะคะก็1นะคะ1 2เหมือนเดิม1-2เหมือนเดิมนะคะเข้าไหมเข้าหลักร้อยนะคะ สวยงาม ในรอบถัดไปยึด9นะคะ9 10นะคะที่เราจะนำไปเล่นนะก็คือ9กับ0นะคะ9กับ0เอา9เข้าบนนะ0เข้าล่างสวยงามจ้า เอาบางคนจะงงนะคะเข้าหลักร้อยทำไมถึงได้เพราะบอกไปแล้วนะว่าให้ติดวิ่งไปด้วยนะจ๊ะ วิ่งที่นี่ให้เยอะนะคะที่อื่นให้ที่ไหนให้น้อยไม่รู้นะคะที่นี่ได้เยอะมากเลยนะเพื่อนๆยึด1เหมือนเดิมนะคะหลักยึดหลักหน่วยบนนะคะก็เป็น1-2เรามาดูการเข้าไหมเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะบนหลักร้อยเนี่ยจ้ะบนเข้าร้อย เด้งๆอีกแล้วจ้า ในรอบถัดไปนะคะ6นะคะ6กับ7นะคะที่เรานำไปเล่นนะคะ6เข้าบนนะคะ สวยงามไปนะคะ ในรอบถัดไปนะคะ6เหมือนกันนะคะ6กับ7นะคะ 6-7 4ไม่ใช่6กับ7พูดกลับก็จะเอากลับนะ เด้งๆนะคะได้เบิ้ลนะคะสวยงามไปนะเพื่อนๆ ติดเบิ้ลไว้ด้วยนะคะ4 5นะคะในรอบถัดไปยึดหลักหน่วยวนเหมือนเดิม4-5เข้าไม้เข้าบนร่างค่ะ เด้งๆไปเลย หรืออยากได้เจาะเขาก็วางเจาะนะคะเขาไม่ได้วางแค่2ตัวแบบนี้นะคะในกลุ่มนะคะแอดมินนะคะมีแต่ท่านเก่งทั้งนั้นเลยนะเขาจะวางเจาะให้ด้วยนะคะ เจาะก็แม่นนะ คือถูกครั้งหนึ่งนี่เล่นต่อวัน10รอบก็สุดยอดแล้วนะ แล้วก็ใช้หลัก หน่วยบนนะคะ6กับ7นะคะ6กับ7เนาะ6กับ7 6กับ7 6กับ7ถูกไหมเอ่ย ก็ถูกแหละใช่ก็6 6 7 6มานี่นะคะแอบสับสนเล็กน้อย6มานี่โอเค6 7ทีนี้ก็4กับ5เด้งบนล่างก็ถูกแล้วทีนี้ก็เป็น ต่อไปก็เป็น6 7 6-7รอบนี้หลุดนะจ๊ะ ทีนี้ก็เป็น2กับ3นะคะ2-3เข้าไหม3เข้าบนนะจ๊ะเพื่อนๆขอไปแบบเร็วๆเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้สูตรเข้าดีมากเลยนะ2กับ3นะจ๊ะเข้า3บนทีนี้ก็เป็น3กับ4นะ3-4เข้าไหมคะ เข้าบนล่างเด้งๆไปนะคะแม่ เด้งๆไปเลยจ้า อยากได้เด้งๆไหมอยากได้เด้งๆก็มาที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น9กับ10นะคะ9-10สวยงามอีกแล้วนะคะได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะเด้งๆไปอีกแล้วนะคะ จะเด้งอะไรขนาดนี้นะคะ เด้งๆอีกแล้วแม่เอ้ยเอาเด้งๆจ้า ในรอบถัดไปอีกค่ะ ก็เป็น9กับ10นะคะใช้เลขตัวหลังก็คือ0นะคะไม่เข้านะคะเพราะว่าออก2 4 4 2 7นะคะ โอเค x ไปจ้า ในรอบถัดไปนะคะ4 5นะคะ4-5เข้าไม่เอ่ย4เข้าล่างนะคะสวยค่ะ4เข้าล่างนะจ๊ะ4เข้าล่างกดถูกไปค่ะ สวยงามไปนะคะ เมื่อกี้กดผิดตัวนี้ลงมานะคะ ในรอบถัดไปอีกเนาะ เอาขึ้นไปหาเพื่อนก่อน ในรอบถัดไปก็เป็น7กับ8นะคะ7-8เรามาดูกัน7กับ7เข้าล่าง8เข้าบนนะคะเพื่อนๆ อะไรจะดีขนาดนั้น เด้งไม่ไหวนะคะ เด้งๆจ้ะแม่ เรามาดูกันนะคะว่าเข้ากี่รอบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะเข้า12รอบนะคะ หลุด2สวยงามมากๆจ้ะแม่ กำไรต่อวันไม่รู้ จะปั้งอะไรขนาดนั้นนะคะและที่สำคัญนะคะ มีกิจกรรมไม่ใช่กิจกรรมสิมีโปรนะคะ มีโปรแจกเครดิตฟรีให้เพื่อนๆนะคะ ฝากพันรับฟรีทันที200นะคะถ้าใครอยากได้ก็มาได้เลยนะคะหรือถูกผิด8บินนะคะ รับทันที200บาทนะคะหรือเล่นนะคะสะสมครบนะคะ 5,000 กับ 10,000 มาติดต่อรับเครดิตฟรีได้เลยนะคะต่อวันนะคะต่อวันต่อ use นะคะขอรับได้ user ละ1ครั้งทับวันนะคะหรือใครไม่เข้าใจนะคะ ก็ทักมาสอบถามกับรายละเอียดข้างล่างที่จะทิ้งไว้ให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่ม VIP นะคะถ้าใครอยากเข้านะคะก็มาเป็น เพื่อนกันนะคะมาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้ายันดึกนะคะส่วนแอดเองก็จะมา แซมวางให้นะคะแต่ละวันนะคะ และทุกวันก็จะมีแอดมินหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะคะเพราะว่าแอดมินแต่ละคนนะคะเก่งมากๆดูสิคะ ดูแนวทางสิ เข้ารัวๆเลยจ้ะเด้งนะจ๊ะแม่ ใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็มาได้เลยนะคะ ตัวนี้เพื่อนๆก็ลองเอาไปดัดแปลงนะคะลองเอาไปใช้ดูนะคะรูด19ประตูนะคะบนล่างด้วยนะ เข้าสวยๆรวยๆงามๆมากเลยนะคะสำหรับเทคนิคนะคะ สูตรดีๆเด้งๆแบบนี้นะคะ อยากได้สูตรดีๆเด้งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้นำสูตรและแนวทางเด็ดๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะ กับคลิปหน้านะคะ มาดูกันว่าจะเอาสูตรเจ๋งๆตัวไหนมาฝากอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ